สองสาม
ไหนมาลอง
สวัสดีค่ะ จักรแลมือนะ
มันแฟดไม่ลั่นวะ
เหม็น
ลั่น ปามึงออกไปดิ มึงถมมาดิ มันบัง เออ
เอาใหม่ได้ปะโอเค
อะไรมันจะใกล้ขนาดนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูเบื้องหลังการถ่ายทำนะคะ หนังสือเพื่อรักสัตว์โลก ก็จะมีหน้าปกนะคะ
เนี่ยถ่ายลงหน้าปก
น้องแม่
นี่ตัวอะไรคะตัวอะไรคะ
มีตัวเดียวในโลก
ควายตัวอะไรอ่ะ ควายค่ะ
ระวังนอทิ่มกล้องนะคะ อย่าเข้าไปใกล้
เอาถ่ายหรือเวลาเลยเอาเลย
ควายค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
นี่ผู้ดูแลสวนสัตว์ค่ะ
ไหนคิดกล้อง
นี่สัตว์อันตราย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันไกลไปหรือเปล่า
นี่คุณมังกร
ไปไม่ได้
ไกลไปก็หลอกนี่เดี๋ยวก็หาว่า
เอ้ยสวยจัง อุลานกูรักมึงจัง
อุพ่นควันเฮ้ยเอาลิ้นแตะจมูกเอาลิ้นแตะจมูก
ไม่เอาไม่เอากลัวกลัวกลัว
ใครเขาเอากล้องวิดีโอถ่ายแนวตั้งกัน
แล้ว เอาลิ้นแตะจมูกด้วยแตะจมูก
เปลี่ยนเปลี่ยนไหมครับ
นี่คือแฟน
โอเคแล้วใช่ไหมไหมอ่ะสี่คน
เป็นกิ๊กกันมีอุปกรณ์ด้วยใช่
ได้ได้ได้
สี่คนมีอุปกรณ์
ไหม
เอาเอาเอา
ด้วย